สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ครัวของคริสนะครับวันนี้คริสมาชวนทำเมนูง่ายๆ1เมนูนะครับนั่นก็คือข้าวไข่ข้นเนาะวัตถุดิบหลักของเราก็คือไข่นะครับตามชื่อเลยไข่ข้นนะครับพวกท็อปปิ้งเนี่ยก็แล้วแต่ที่จะหาได้ในตู้เย็นเนาะวันนี้เนี่ยท็อปปิ้งของคริสก็จะมีกุ้งมีเห็ดหอมเป็นเห็ดหอมแห้งนะครับที่ไปแช่น้ำแล้วก็มาสไลด์นะครับแล้วก็มีโบโลน่านะครับล้วนแต่เป็นสิ่งของที่มีอยู่เยอะในตู้เย็นนะครับก็พยายามจะเอามากำจัดออกไปนะครับแล้วก็ เนื่องจากว่าเมนูนี้มันเป็นเมนูที่ส่วนผสมของมันเนี่ยไม่มีผักเลยคริสก็เลยเอาผักมาเคียงนิดนึงนะครับคริสก็ไปเอาบรอกโคลีมาลวกนะครับแล้วก็มีผัก3สีที่ เป็น frozen อยู่ในตู้เย็นนะครับคริสก็เอามาเคียงเนาะมันจะได้มีผักด้วยนะครับจะได้ครบ5หมู่เนาะ โอเคครับก็ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มลงมือทำกันนะครับคริสฝากด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คริสฝากกดให้ด้วยเนาะเราจะได้พบกันบ่อยๆนะครับเวลาที่คริสมีเมนูใหม่ๆมาแนะนำกันนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากคุยกับคริสก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์เลยนะครับเดี๋ยวคริสตามมาตอบให้ทุกคนเลยเนาะโอเคครับถ้าเราพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปล้างมือแล้วก็มาลงมือปรุงไข่ข้นของเรากันเลยนะครับ เรามาเริ่มเตรียมวัตถุดิบกันนะครับคริสก็จะเริ่มด้วยโบโลน่าเนาะก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ ที่ใช้โบโลน่าวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่า โบโลน่าของคริสมีอยู่ในตู้เย็นเยอะมากนะครับ ซื้อ1แถม1มา เดี๋ยวจะใช้ไม่หมดเดี๋ยวจะเสียซะก่อนนะครับคริสก็เอามาหั่นเป็นชิ้นแบบ ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้ววันนี้คริสจะมี เห็ดหอมด้วยนะครับเมนูนี้มันไม่ตายตัวนะครับเพื่อนๆถ้าคือในตู้เย็นเรามีอะไรที่มันพอจะใส่ได้เนี่ยก็เอามาจัดการได้เลยนะครับ เห็ดหอมคริสก็หั่นเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะครับก็พักไว้ แล้วก็ วันนี้ในส่วนของผักของคริสเนี่ยเป็นผัก3สีที่ frozen เนาะคริสก็เอาออกมาพักไว้สักแป๊บหนึ่งให้เขาละลายนะครับ หรือว่าถ้าใครแบบว่าไม่มีเวลาจะทิ้งให้เขาละลายก็อาจจะเอาออกมาแล้วก็ มา defrost ในไมโครเวฟอีกสักทีหนึ่งก็ได้นะครับเรามาต่อกันด้วยกุ้งเนาะวันนี้คริสจะใช้กุ้งสักประมาณ3ตัวพอนะครับ เหมือนเดิมนะครับเปลือกกุ้งคริสจะไม่ทิ้งเนาะคริสก็จะเอาเก็บไว้ทำน้ำสต๊อกเนาะ วันไหนทำข้าวต้มกุ้งทำอะไรที่เป็นอาหารทะเลนะครับพอได้กุ้งมาอย่างนี้แล้วนะครับเดี๋ยวคริสจะผ่าหลังนะครับเอาเส้นดำออกเลยนะครับอันนี้คริสจะผ่ากุ้งออกให้เป็นแบบ2ซีกซ้ายขวาเลยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ พอเราได้อย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวคริสจะเอาเขาไปลวกให้เขาสุกนิดนึงเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำไข่ข้นกันนะครับ
A few moments later.
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอันนี้คือเดี๋ยวคริสให้ดูใกล้ๆเนาะ นี่นะครับอันนี้คือกุ้งแล้วก็โบโลน่าแล้วก็เห็ดหอมนะครับที่คริสเอาไปลวกมานะครับก็พอเราลวกเสร็จเรียบร้อยนะครับก็มาพักไว้นะครับให้เขาสะเด็ดน้ำนิดนึงนะครับถ้าใครมีตะแกรงก็พักไว้ในตะแกรงนะครับให้เอาน้ำออกให้หมดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่แห้งเนี่ยเวลาที่เราเอาไปทำไข่ข้นเนี่ยเดี๋ยวตัวน้ำมันจะลงมาในไข่แล้วทำให้ไข่ของเราไม่รสชาติไม่เข้มข้นนะครับโอเคนะครับพอทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะเรามาเตรียมไข่กันครับ วันนี้คริสใช้ไข่2ฟองนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วไข่2ฟองนะครับคริสก็จะใส่นมข้น นมจืดลงไป2ช้อนโต๊ะนะครับนมจืดนะครับใครจะใช้เป็นนม UHT เป็นนมพาสเจอร์ไรซ์อะไร ได้หมดเลยนะครับ ไม่มีกติกาใดๆ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะคนคนเขานิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะครับ การปรุงรสของคริสวันนี้ก็ไม่ได้ปรุงรสอะไรเยอะนะครับใช้แค่เกลือนะครับ วันนี้คริสใช้เกลือฮิมาลายัน แล้วก็ตามด้วยพริกไทยนิดหน่อย เดี๋ยวถ้าใครชอบอาจจะไปโรยหน้าตอนจบอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ โอเคเสร็จแล้วก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันไม่ต้องให้เขาแบบว่า แตกละเอียดเหมือนที่เราทำไข่เจียวนะครับ ให้เขาแบบยังคงมีความเป็น ไข่ขาวไข่แดงยังแยกๆกันอยู่บ้างนะครับเนี่ยประมาณนี้พอครับเรียบร้อยนี่นะครับไข่ของเราก็ประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วก็ มาถึงเนยนะครับวันนี้คริสจะใช้เนยสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ให้ ไข่ของเราหอมเนาะเนยเนี่ยเดี๋ยวคริสก็จะเอา ใส่ไปที่ก้นกระทะนะครับตอนที่เราจะทอดไข่เนาะก็พอเราเตรียมส่วนผสมแล้วทุกอย่างเรียบร้อยเนาะคริสอาจจะเตรียมข้าวไว้เลยนะครับอันนี้คริสก็จะเอาข้าวแบบใส่ชามใส่จานเล็กๆครอบเนาะแล้วพอเขาออกมาเขาจะเป็นอย่างนี้แต่คริสจะครอบไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวพอเราจะโปะไข่เราค่อยเอาถ้วยออกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรารอไว้นานๆเดี๋ยวข้าวของเราจะ แข็งหมดนะครับข้าวต้องเตรียมไว้เลยนะครับเพราะว่าไข่คนเนี่ยพอลงกระทะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไปเร็วมากนะครับ เดี๋ยวคริสให้ดูโปรตีนเนาะ ก็ที่เราทำไว้นะครับเห็นไหมของคริสเอาน้ำออกหมดแล้วนะครับให้เพื่อนๆสะเด็ดน้ำออกให้หมดอย่าให้มีน้ำอยู่นะครับอย่างที่บอกเนาะมันจะทำให้ไข่ของเราไม่เข้มข้นนะครับรสชาติไม่เข้มข้น โอเคทุกอย่างพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่ม ทำไข่ข้นของเรากันเลยครับมาครับเรามาเริ่มทำไข่ข้นของเรากันเลยนะครับโอเคแล้วก็ใส่เนยลงไปนะครับ ตอนนี้ก็ รอสักนิดหนึ่งให้กระทะเขามีความร้อนนิดนึงนะคือขั้นตอนการทำไข่ข้นเนี่ยอย่างที่คริสบอกมันจะเร็วมากๆเลยนะครับ ตอนนี้กระทะของเราร้อนแล้วนะครับคริสก็จะเอาไข่ ของเราลงไป พอเราเอาไข่ลงกระทะนะครับ ก็ให้เพื่อนๆคนเนาะให้ไข่ที่อยู่ข้างล่างที่เขาสุกแล้วเซ็ตตัวแล้วเนี่ย ขึ้นมาข้างบนสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ความสุกเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆจะชอบเลยนะครับว่าจะเอาสุกมากสุกน้อยอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวของคริสจะ ประมาณหนึ่งของคริสจะเอาความสุกของไข่ข้นของคริสเนี่ยจะประมาณหนึ่งนะครับ ประมาณว่ายังมีความเป็นน้ำๆของไข่อยู่แล้ว ก็มีในส่วนหนึ่งที่ไข่ก็สุกเหมือนกันนะครับ โอเคพอได้อย่างนี้นะ เราก็จะเอา เบคอนของเรานะครับไม่ใช่เบคอนสิโบโลน่าติดปากว่าเป็นเบคอนเพราะปกติทุกทีทำเป็นเบคอนนะครับ ใส่ลงไป ลองดูนิดนึง เนี่ยประมาณนี้นะครับพอได้ประมาณนี้คือปิดไฟเลย โอเค พอเราปิดไฟแล้วนะครับก็ให้เขาใช้ความร้อนจากกระทะเนาะ สักนิดหนึ่งนะครับให้เขาสุกต่อด้วยความร้อนจากกระทะนี่แหละแต่ว่าเราปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเขาก็ยังมีความแบบ ข้นๆแบบไม่สุกของไข่อยู่ด้านบนเนาะแล้วไข่ด้านล่างก็จะเซ็ตตัวสุกเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้แหละคริสก็ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเขานิดนึง ให้แบบว่าเหมือนมีไข่เนี่ยเขา เคลือบอยู่บน ท็อปปิ้งของเรานะครับ ส่วนท็อปปิ้งที่เหลือเดี๋ยวเราจะเอาไปโรยหน้าบนข้าวนะครับโอเคนะครับพอเราปล่อยให้เขาสุกด้วยความร้อนจากกระทะที่เราปิดไฟแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยว เนี่ยเพื่อนๆลองดูนะครับว่า มันได้ อย่างที่เพื่อนๆต้องการหรือยังเนี่ยอย่างของคริสนะครับก็ประมาณนี้คือคริสว่ามันโอเคแล้วเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับ พอเรียบร้อยนะครับไข่พร้อมเสิร์ฟคริสก็เอาถ้วยที่ครอบไปบนข้าวออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามา จัดเสิร์ฟกันนะครับกระทะเทฟลอนเนี่ยมันจะช่วยได้มากเลยนะครับคือมันจะไม่ติดกระทะเนาะพอมันไม่ติดกระทะเนี่ย อะไรอะไรมันก็ง่ายไปหมดนะครับ โอเคพอได้อย่างนี้แล้วก็มันจะมีพวก สิ่งที่เราลวกไว้ที่เหลือนะครับก็มาแต่ง เรียบร้อยตามนี้แล้วนะครับเดี๋ยวคริสใส่พริกไทยลงไปสักนิดหนึ่ง ทีนี้เนี่ยตอนเสิร์ฟนะครับเพื่อนๆจะเสิร์ฟคู่กับซอสพริกซอสมะเขือเทศหรือว่าจะเป็นแบบ ซอสปรุงรสพวกแม็กกี้อะไรเงี้ยก็ได้นะครับเดี๋ยวคริสขอเอาบรอกโคลีลงไปแต่งสักนิดนึง นะครับแล้วก็ผัก frozen ของเราเนาะ ก็เอามาเคียงไว้แถบหนึ่ง เราจะได้ทานผักไปด้วยนะครับ เพราะว่าไข่ข้นมันจะไม่ค่อยมีไม่มีส่วนประกอบของผัก เราต้องมาใช้ผักเป็น เครื่องเคียงเอานะครับ ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งเมนูนะครับ ข้าวไข่ข้นนะครับ เป็นไข่ข้นกุ้งโบโลน่า เห็ดหอมของคริสนะครับ เป็นเมนูจานด่วนเนาะทำง่ายทานง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ เป็นเมนูที่ง่ายๆ อร่อยๆเนาะเด็กๆ น่าจะชอบเลยแหละเมนูนี้นะครับ อันนี้เมนูนี้คริสชอบทานมาตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังชอบทานอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวคริสต้องขอตัวไปทานข้าวไข่ข้นก่อนนะครับ ก่อนที่เขาจะเย็นหมดเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะต้องออกไปข้างนอกด้วยนะครับ ถ้ายังไงก่อนจากกันในวันนี้นะครับคริสฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คริสฝากกดให้ด้วยเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะคุยอะไรกับคริสก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยเนาะเดี๋ยวคริสตามมาดูนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้คริสขอตัวไปทานแล้วนะครับแล้วไว้พบกันใหม่เมนูหน้านะครับทุกคนขอให้มีความสุขกับข้าวไข่ข้นนะครับ Enjoy your cook ครับบ๊ายบาย